โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมบัง YT อีกเช่นเคยนะ ก็ สำหรับวันนี้เราก็จะมาเปิดกล้อง โชว์ทุกคนด้วยนะผมก็วันนี้เรามารีวิวนะผม นี่เลยคังบัง YT นั่นเอง วันนี้เรามารีวิวคังบัง YT นะผมก็ รีวิวทั้งชุดและผู้ชายนะผมจะรีวิวแค่ชุดแล้วก็ตัวละครนะครับผม แล้วก็เป็น ถ้าเกิดจะให้รีวิว skin ปืนของพวกคอลเลกชัน แล้วก็อาวุธนะผมก็ ต้องดูการตอบสนองของคนดูก่อนนะผมก็ว่าจะประมาณแบบว่าคนดูจะชอบหรือเปล่านะผมก็ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมไปรีวิวเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปเลย เราจะมารีวิวคลังของ CGG นะครับผมCGG บัง YT ซึ่งเป็น ID ของผมเองนะทุกคน เป็น ID ของผมเอง CGG บัง YT สำหรับแต้มก็ 3,886 นะทุกคน แล้วก็ 4v4 4 ดาวนะผมไม่ค่อยได้เล่นนะผมก็เวล 74 ไลท์ 7,827 นะทุกคนก็มารีวิว ก็ตามนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูชุดกันเลยนะผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไป ชุด สำหรับชุดผู้ชายก็จะประมาณนี้นะทุกคนนี่ก็จะมีหมวกนี้ แล้วก็หมวกสีขั้นสูงนะทุกคน นี่เลย โอ้ยกดผิดก็จะประมาณนี้เลยทุกคน นี่นะ ก็หูกระต่ายนะผมอันนี้ชุดนี้ก็เท่มากเลยดูดีทุกคนโอ้ อย่างเท่ ก็สำหรับ หมวกนะผม อันนี้ล็อกหมวกนะทุกคนนะ ก็มีไม่เยอะหรอกทุกคน รีวิวคลังเฉยๆไม่ได้ขายหรอกทุกคน สำหรับใครที่อยากได้ ID มีอยู่ ID นึงนะผมคือมีคนฝากขายนะผมแต่ผมก็ ยังไม่ได้เอามาแบบว่ามารีวิวนะทุกคนเดี๋ยวแต่ว่ามันเป็น ID ของ CGG คนเก่ายุคแรกๆที่ก่อนเขาจะทำคลิป ก่อนที่เขาจะไปทำคลิป ยุบแคนนะผมตอนนั้นเดี๋ยวผม ไปดูย้อนหลังไปดูได้นะผมคลิปของผมก็มีนะผม ก็ จะประมาณนี้แล้วผมก็ชุด ติดต่อผมมาได้นะผม เม้นใต้คลิปผมมาเลยใครสำหรับใครที่อยากซื้อ ID ประมาณ ราคา 3-4-5 พันนี่ทุกคนก็พอได้เล่นนะผมมีสกาไททันมีหัวขาวมีอะไรด้วยผมเดี๋ยวผมอาจจะรีวิวให้ดูนะผมสำหรับใครที่ชอบ หรือถูกใจในการรีวิวคลิปนี้ก็ คอมเมนต์ได้นะก็จะประมาณนี้เลย คอมเมนต์ได้คอมเมนต์ได้ ก็มีคาบุกิด้วยทุกคนนี่คาบุกิสุดยอดหล่อเท่เลยสำหรับสายไฮไลท์ก็มีนะผม แต่งตัวไฮไลท์มากกว่านะทุกคนก็ ก็จะมีนี่เลยนะก็หมวกมีผ้าปิดปากของหัวขาวก็ แต่ว่าผมขาดผ้าปิดปากนะเพราะผ้าปิดปากของหุ่นกระบอกนะผมหุ่นกระบอกหัวเพชรสีฟ้านะคนผมไม่มีนะผมเพราะว่าผมเติมไม่ทันนะเติมทันแต่ว่า ผมไม่มีตังค์เติมนะทุกคนผมว่า จนนะครับผม ก็จะมีนี่เลยไอ้เรื่องขั้นไม่ใช่เรื่องขั้นดิไอ้ Lucky Diamond ลองล่าสุดนะผมซึ่งตอนนี้มันเป็นตัวผู้หญิง ก็จะประมาณนี้เลยของหน้ากากนะผมมีหนวดขาวนะผมมีหมวกกันน็อกซึ่ง rare แล้วนะครับผมในตอนนี้ rare แล้วหมวกกันน็อกสีฟ้าแล้วก็หัวลิปโป้นะผมหัวกระต่ายนะคนก็มีโจ๊กเกอร์2อันโจ๊กเกอร์ม่วงกับโจ๊กเกอร์แดงนะผมก็ แล้วก็มีนี่ตามนี้เลยทุกคนผมก็ไม่รู้ผมก็กดไม่โดนมั่งกดโดนมั่งทุกคน ก็ดูตามนี้เลยนะผมเลื่อนช้าที่สุดแล้ว ก็ผ้าปิดปากก็ใส่อันนี้แทนไปได้นะผมก็ไม่มีอะไรมากมายช่วงนี้โควิดด้วยใส่แมสไปก่อนแล้วกัน นั่นไงเล่นมุกไปหนึ่งที ก็มีโม่งนะผมโม่งดำโม่งดำนะผมแล้วก็หน้ากากนี่แรงมากๆเลยสำหรับใครที่ไม่มีก็หาได้นะผมก็ผ้าปิดปากนี่ผ้าปิดปากของ ซีซั่นเจ้าหญิงเจ้าชายนะผมมาก็เท่มากเลยไฮไลท์มากเลยแล้วครับตอนนี้แล้วก็มีหน้ากากดำนี่นะผมก็โอแรมากๆแล้วก็มีแว่นของ แรปเปอร์ไม่ใช่แรปเปอร์ดิ แว่นของยังโอมนะผมผมเรียกแว่นยังโอมนะทุกคนก็มีหน้ากากมีโม่งโจร แล้วก็มีนี่3ชิ้นนี่คือ rare มากๆเลยนะผมว่ามันไม่น่าจะกลับมาขายแล้วนะผม ก็ แล้วก็ไปส่วนหน้ากากครับผมแว่นหมวกเสร็จแล้วแล้วแว่นเสร็จแล้วไปหน้ากากหน้ากากก็จะมีหน้าขาว หน้าตาแดงแล้วก็หน้าแก้มไทยนะผมก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมจะใส่หมวก F ไว้นะทุกคนเพราะว่า มันดูเท่ดีผมมีหมวก F ด้วยนะทุกคนซีซั่น2ผมเล่นตั้งแต่ซีซั่น1แต่ซีซั่น1ผมไม่ได้เลื่อนขั้นนะทุกคน ซีซั่น1ผมไม่ได้เลื่อนนะผมเล่นตั้งแต่มันยังไม่มีขั้นมาก็เสื้อประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมเลื่อนเลยผมไม่กดแล้วนะทุกคนผมเลื่อนดีกว่า ใครที่ว่าดูไม่ทันนะผมกด stop คลิปแล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะผม stop หยุด stop ไป stop หยุด stop ไปก็ทุกคน ก็เสื้อก็ตามนี้แล้วผม ไม่มีอะไรมากมายครับ ของเท่ๆผมไม่ค่อยมีแล้วก็มีชุดนอน หัวโล้นผมก็มีนะผมชุดนอนก็เท่นะผมเสื้อเอซูสนะครับผมเอซูส แล้วก็เสื้อแรงเวล70นะผมสำหรับใครที่ไม่ทันนะผมมีนะผมเสื้อแรงเวล70แต่ผมไม่ค่อยได้ใส่นะทุกคน แล้วก็ชุดกระต่ายครับผมกล้ามฟ้ากระต่าย ครับผมก็ ประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีชุดนี้ด้วยแล้วก็ชุดมังกรคำมังกรทองครับผมชุดอะไรวะ กังฟูดากอนนะผมชุดกังฟูดากอนผมก็มีนะทุกคนซึ่งแรงมากๆเลยกังฟูดากอนนะทุกคน ครับผมแล้วก็ประมาณนี้เลย ดูไม่ทันก็ stop คลิปดูนะผมก็เสื้อซีซั่น2ก็เท่มากเลยสำหรับใครที่อยากได้สายเท่ๆแล้วก็ มีเนี่ยผมเอซุสนะผมเสื้อเอซุสเสื้อทั้งแขนสั้นและแขนยาวนะผมมีแขนสั้นกับแขนยาวนะผมเอซุสนะครับผมแล้วก็ชุดบอลมี4ตัวนะทุกคน ไม่ค่อยได้ซื้อนะผมแล้วก็มีชุดสปอนเซอร์ครับผมเสื้อสปอนเซอร์ ครับผมก็แรงมากๆเลย มันเพิ่งเอามารอบที่2มั้งครับผมเสื้อสปอนเซอร์นะ แล้วก็ส่วนเป็นทางด้านของ ประมาณนี้เลย ชุดนะครับผม นี่ไงครับผมผมเล่นตั้งแต่ซีซั่น1แต่ซีซั่น1ผมไม่ได้เลื่อนก็มีแต่เสื้อของฟรีนะผมเก็บขั้นฟรีอันแถบบนนะครับผมแถบล่างผมไม่ได้เปิดนะผมไม่มีตังค์เติมตอนนั้นยังเด็กน้อยอยู่เลย ก็จะมีชุดคอเต่านะผมคอเต่าสีดำซึ่งมันมาขายนะผมแต่ผมก็มีอยู่นานแล้วแหละนี่ไงครับผมก็สวยมากๆเลย แล้วก็ไปทางด้านของกางเกงนะผมกางเกง เขาจะประมาณนี้เลยนะคน นี่มีกางเกงพี่แจ๊ดด้วยครับผมกางเกงนี่ถือว่าไม่ค่อยมีคนใส่นะผมกางเกงชุดยานอวกาศอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งแล้วก็นี่ครับผม แล้วก็ไปทางด้านของกางเกงใหม่ล่าสุดไม่ใหม่หรอกมันเก่าแล้วแต่มันเพิ่งกลับมาขายใหม่นะผมก็มีเกงพี่ตูนะผมกางเกงประจำใช่กางเกงประจำตัวราชาเหล่าเท่หรือเปล่าทุกคนผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะของพี่อาร์มนะผมแล้วก็มีกางเกงชุดนอน ครับผมกางเกงพี่ตูนก็มีนะกางเกงพี่ตูนเนี่ยเดี๋ยวเขาว่าไม่มีอีกเนาะ มีกางเกงพี่ตูนด้วยครับผม แล้วก็ไปทางด้านของนี่เลยหล่อเท่ กางเกงมังกร กังฟูดราก้อนนะผมผมลืมตลอดเลยทุกคน ผมลืมมากๆเลยแล้วก็มีชุดนี้นะผมชุดจานดาวเทียมนะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูอีก นี่ครับผม นี่ผมก็มีนะทุกคนผมไปสุ่มมาตอนที่ว่าบูย่ามาลอกแรกนะทุกคน แล้วก็มีเอซุส ช่วยไม่ใช่เอซุสดิ ใช่หรือเปล่าวะ เขาเรียกอะไรแล้ววะ เรดไลท์ชุดเรดไลท์ไม่ใช่เอซุสโหลเรดไลท์ โอ้ผมไปบอกผิดนะเนี่ยทุกคนเรดไลท์นะทุกคนโอ้ผมพากผิดไปแล้วไม่เป็นไรเสื้อเรดไลท์ เดี๋ยว เรดไลท์นะผมเดี๋ยวผมกดกางเกงเรดไลท์นะทุกคนเสื้อเรดไลท์ ก็มีนะผมเสื้อเรดไลท์ผมเรียกผิดนี่นะครับผมเรดไลท์นะทุกคนไม่ใช่เอซุสพูดผิด เรดไลท์นะทุกคนนี่ไงชุดเรดไลท์นะทุกคน สำหรับสายไฮไลท์นะคนเรดไลท์นะ ก็จะประมาณนี้เลยเรดไลท์ โอ้ผมไปเรียกผิดนะอายคนตายเลยเนี่ย ก็สำหรับเรดไลท์นะทุกคน นี่เลยเท่อยู่นะทุกคนนี่ราชาหล่อเท่ สำหรับกางเกงก็ไปถึงเอซุสแล้วไหนเอซุสอีกแล้วเรดไลท์ทุกคนโอ้โหผมไปพูดผิด คนดูด่าผมตายเลยเนี่ยโอ้โหชุดเรดไลท์ไปเรียกเอซุส ผมไปติดเอซุส499ทุกคนโดนล้อเพ้อไงผมซื้อเอซุสไง ก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็มีกางเกงของ แฟนดอมอะไรสักอย่างเฮ้ย แฟนรอม อะไรไม่รู้แต่ผมเรียกกางเกงปีกนกอะไรไม่รู้ครับทุกคน กางเกงสายไฮไลท์ที่อายุโอเคใส่นะผมก็ นี่เลย ก็มีกางเกงนี้ผมมีนานแล้วทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็เป็นทางด้านของรองเท้านะผมรองเท้า ก็จะประมาณนี้เลยมีรองเท้าพี่แจ๊ดด้วยนะครับผม มีรองเท้าอันนี้ด้วย แล้วก็เป็นทางด้านของรองเท้ากระต่ายนะครับผมซึ่งแรงมากๆเลย แล้วก็เป็นรองเท้าโรสนะไม่ได้ใส่รองเท้านะคน มันไม่ได้ใส่รองเท้านะทุกคนมันเป็นรองของชุดนอนนะครับผมเพราะว่าผมก็มี นี่เลย แล้วก็มีรองเท้าแตะ สีทอง แล้วก็มีนี้เลยตามที่เห็นเลยนะทุกคนแล้วก็มีรองเท้าแตะของชุดบูบีด ครับผม แล้วก็มีรองเท้า ในบ้านเขาเรียกรองเท้าอะไรไม่รู้แต่ทั่วไปรองเท้าแตะทั่วไปเลยนะประมาณนั้นแหละทุกคน แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนี่รองเท้าไฮไลท์นะผมแต่งตัวเชิงไฮไลท์เชิงตึง no one no god number one number two เม็ดเดียวเที่ยวสวรรค์เลยใส่รองเท้านี้แล้วเม็ดเดียวเที่ยวสวรรค์เลยบินยิงนะทุกคน ก็มีรองเท้าของเทควันโดนะผมมีเทควันโดก็จะประมาณนี้ส่วนชุด เซตเป็นเซตเลยนะผมก็จะมีชุดเจ้าชายก็จิแล้วก็ชุดนินจาดำแล้วก็ชุดกระเทยนะผมชุดกระเทยนี่ชุดกระเทยอ่ะทุกคนที่ว่านักแข่ง EXP ใส่เมื่อก่อนนะผมไปปักธงใส่อินโดหรือเปล่านะทุกคนนี่ของจริง แล้วมีชุดช้างน้อย แล้วก็มีชุดปลาหมึกทุกคนแล้วก็มีชุดซันต้า แล้วก็ มี ชุด จราชนสีม่วงนะผมแล้วก็มีลิปโป้ ก็จะประมาณนี้เลยส่วนทางไปทางด้านของตัวผู้หญิงนะผม เป็นทางด้านของตัวผู้หญิงตัวละครอะรีวิวตัวละครก่อนแล้วกันอาจจะเป็นตัวผู้หญิง ครับรอแป๊บนึงใกล้เสร็จแล้ว เป็นทางด้านของตัวละครนะผมก็จะมีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ้าวเดี๋ยว ก็จะประมาณนี้เลยนะผมก็มีน้อยครับผมก็ไม่ค่อยได้เล่นตัวหลักๆอะไรมากมายครับผมนี่เลย ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน แต่พอผมเล่นผมก็เล่น แม็กไอฮายาโตะเคลลี่โรนัลโดนะครับผมโคโน่ครับผมเดี๋ยวผมไปดูของด้านของตัวผู้หญิง นะทุกคน
I love feeling the wind in
ไป ก็จะมี หัวซีซั่น2นะผมนี่หล่อเท่สำหรับสายไฮไลท์ของใครนะผมนี่ดูเอาทุกคนเอ้ยหล่อเท่ ไป หัว RU โอเคนะผมสำหรับใครที่อยากแต่งตาม RU โอคง OU โอเค เอ้ยปากรัวกันนะผม ลวนมาแล้วผมจังหวะนี้ นี่เลยก็จะประมาณนี้เลยทุกคนสำหรับสายไฮไลท์อะไรเนี่ยครับผมเหมือน K2J ใส่เลยนะผม K2J พี่โก้น้องโก้ของเรานั่นเอง ก็ชุดผู้หญิงจะไม่ค่อยเน้นนะผมจะไม่ค่อยเน้นชุดผู้หญิงนะทุกคน ชุดผู้หญิงผมก็จะไม่ค่อยมีนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยเฮ้ยมีชุดอะไรด้วย อ๋อชุดเล่น ไม่รู้อะไรนะผมก็ไม่ค่อยได้เล่นตัวผู้หญิงครับแต่ว่าสายไฮไลท์นี่ผมมีนะผมมีเหมือน ที่ว่า stream นัก stream ทั่วไปของพวก PS อะไรนี่ผมมีแล้วผมก็จะประมาณนี้เลยเรามีหมวก rank ด้วยผมลืมรีวิวหัว rank เลยผม ซึ่งตอนนี้มันได้กลายไปแรงมากแล้ว หมวก rank แล้วก็เลื่อนไปดูไปทางหน้าของแว่นนะผมเป็นส่วนโหมดแว่น นี่โหมดแว่นก็จะประมาณนี้เลยทุกคนพอได้มีนะผมพอได้ใช้นะทุกคน ก็ไปทางด้านของหน้ากากนะครับผมหน้ากากก็ มีตาแดงนะผมแค่นี้เอง3 อัน เราไปทางด้านของชุดผู้หญิงมีนี่ นี่เฮ้ยหล่อเท่ นี่ โคตรโหดนะทุกคนดูเอา มีหรือเปล่าน้องๆมีหรือเปล่า หายากนะครับ เราจะเป็นเสื้อของซีซั่นไหนสักซีซั่นหนึ่งซีซั่น3หรือเปล่านะผม เป็นสายไฮไลท์แต่ผมไม่ได้ขึ้น heroic นะผมก็มีตั้งแต่นี้เลย แต่ผมเลือกใส่ตัวนี้นะผมก็ ซีซั่น3ซีซั่น4นะผม แล้วก็อีกอย่างผมขึ้น heroic ตั้งแต่ซีซั่น8แล้วก็จาก8นั่นคือผมขึ้นทุกซีซั่นเลยนะผม มีเสื้อ heroic จากซีซั่น8ยาวมาถึงซีซั่นปัจจุบันเลยนะผม ยาวมาถึงซีซั่นปัจจุบันเลยก็ชุดผู้หญิงก็จะมีเสื้อสปอนเซอร์ด้วยนะผมสำหรับสายไฮไลท์ที่ชอบเสื้อสปอนเซอร์นะผมก็จะมีเสื้อสปอนเซอร์ด้วย โอ้ของก็พอใช้ได้นะครับผมแต่ผมเน้นไปทางตัวผู้ชายนะครับผม ก็จะมีนี่ด้วย นี่ผมไปสุ่มมา ก็จะมีนี่แล้วก็ นี่นะผมปีกขาว นี่ครับผมหล่อเท่เสื้อก็จะเยอะหน่อยนะคน โอ้ยเสื้อไก่ๆก็เยอะนะทุกคนไม่รู้อะไรก็จะมีเสื้อสีดำแล้วผมก็ไปดูหน้าของกางเกง กางเกงผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะผมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับผมกางเกง สำหรับชุดผู้หญิงใส่สวยๆก็มีนะผมก็มีมากก็มีนะครับผมชุดผู้หญิงใส่สวยๆนี่เลยก็มีนะทุกคน แต่ว่ามันอาจจะไม่สวยเพราะว่าผมเน้นไปทางผู้หญิงไฮไลท์นะผมเน้นไปทางของเละๆของเก่าๆผมจะไม่ค่อยได้เติมมาของใหม่ๆนะผมจะมีแต่ของเก่าๆแล้วก็มีชุดแล้วมีกางเกงปีกนกนี้ด้วยนะผม ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะทุกคนก็เป็นทางด้านของรองเท้ารองเท้าผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะผมรองเท้า ก็มีประมาณนี้เลยมีรองเท้าแดงนี่ด้วยสวยพี่สวยแล้วก็มีนี่แล้วก็มีนี่นะคน นี่ แล้วก็ขาดที่ขาดไม่ได้แล้วผมรองเท้าไฮไลท์นะผม รองเท้าไฮไลท์นี่เลยของผู้หญิงผมก็มีนะนี่แหละใส่คู่นี้แล้วบินยิงบินยิงบินยิงอ่ะทุกคนก็ดูเอา เม็ดเดียวเที่ยวสวรรค์เลย แล้วก็เป็นทางด้านของชุดเซ็ตผู้หญิงนะทุกคนก็จะมีหูกระต่ายแล้วก็มีชุดเจ้าหญิงก็จิก็มีชุดแม่มด นี่ชุดนี้เป็นทางด้านที่แลไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีชุดนี้เลยผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้นะทุกคนชุดกระเทย แล้วก็จะมีชุดบัลเล่ชุดช้างน้อยชุดอันนี้นะผมก็จะประมาณนี้เลยชุดจราชน ชุดแม่ครัวอะไรนี่ก็ผมก็ไม่รู้เนาะ เราเป็นทางด้านของกล่องที่ผมไม่ได้เปิดนะผมสำหรับใครที่อยากจะไปเปิดก็เปิดได้นะทุกคน เป็นทางด้านของกล่อง skin ปืนก็ตามนี้เลย ซึ่งบางอัน ถ้าเกิดว่าใครได้เล่นนะครับผมก็จะไม่ค่อยได้เปิดนะเพราะว่าผมบางอันผมก็มีแล้วถาวรนะผมกล่องนี้คือผมดองไว้100กว่ากล่องแล้วทุกคน แค่แบบเดียวสักกล่อง อันนี้นะผม100กล่องนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึง แล้วก็ skin ปืนที่ผมไม่ได้เปิดกล่องก็จะประมาณนี้เลยทุกคน นี่เลยประมาณนี้เลย แล้วก็แพ็กเกจที่ผมไม่ได้เปิดนะ แพ็กเกจที่ผมไม่ได้เปิดก็จะประมาณนี้ชุดผู้หญิงผมเยอะนะทุกคนผมไม่ได้เปิดเฉยๆนี่ไง เดี๋ยวเขาโทรศัพท์ให้น้องก่อนนะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งโทรมาเดี๋ยวเขาอัดแป๊บนึงเดี๋ยวเขาก็โทรไปแล้ว โอเคครับผมก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็ บัตรเพิ่ม ไปทางด้านของบัตรเพิ่มก็ไม่มีอะไรนะผมก็ธรรมดามากมาย ไม่ใช่อะไรครับผมก็เป็นทางด้านของอื่นๆ ผมก็มีโทเค็นอันนี้ครับผมอยู่64แล้วผมจะครบ100แล้วก็ไปแลกหินผลึกคริสตัลได้1ลูกแล้วทุกคนแล้วก็มีลูกแก้วทอง5แล้วก็มีนี้1นะครับผมไอ แลก skin ปืนสกาแล้วก็มีพิมพ์เขียว สกาแล้วก็พิมพ์เขียวชุดนะผมแล้วก็มีโทเค็นแลกเปลี่ยน อยู่368อันนะผมแลกไปหลายอันแล้วแลกแต่ไอ ตาล่าสังหารนะผมแล้วก็โทเค็น rank ผมมีอยู่ 41,539 แล้วผมโทเค็น rank ก็บัตรก็63ใบคูณ ลดส่วนลด163ใบ บัตรส่วนลด100มีอยู่63ใบบัตรส่วนลด80 25ใบบัตรส่วนลด200มีใบหนึ่งบัตรส่วนลดเฮ้ยทำไมมันไม่ไปรวมกันวะ ไม่รู้เหมือนกันมันไม่รวมมันอะ อ๋อ แล้วก็บัตรเป็นชื่อมี1ใบนะผมบัตร Lucky Go มี26ใบแล้วก็บัตร up level 4มี20ใบแล้วก็โทเค็นเล่น clan นะผม โทเค็น clan ผมมีอยู่12,240นะผมแล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้เลยนะคน ก็จะประมาณนี้ อ้าวเปลี่ยนตัวผู้ชายแป๊บหนึ่งนะทุกคน ตัวผู้หญิงมันไม่เปรี้ยวแล้วผมก็เท่ๆอยู่นะทุกคน ก็จะเป็นตัวผู้ชายก็จะเป็นนี้ได้เลย
และเชื่อในปาฏิหาริย์เชื่อ
อ้าวเอา โรนัลโดก็จะเป็น skill ก็เวล6ทุกอันนะครับผมเวล6มีที่ว่า skin หลักๆที่ผมเล่นก็จะมีโคโน่มีเคลลี่มีไฮยาโตะมีพาโลมานะผมแล้วก็มีไอ้นี่ เขาเรียกตัวอะไรวะ โจเซฟนะผมโจเซฟอ่ะ นี่แหละผม skill หลักๆที่ผมเล่นนะผมแล้วก็จะมีอันนี้ที่ก็หลายเวล6หลายอันนะทุกคนแต่ผมก็เล่นตัวละครหลักๆที่มันจำเป็นแค่นี้นะคน
Everything for the family.
เดี๋ยวผมจะแต่งชุดไฮไลท์ให้ดูเลยนะคนแต่งชุดสายไฮไลท์เลยนะ จะมีหมวก F นี่ไงท่านผู้ชม แต่งไฮไลท์เลยนะ ก็พอได้เล่นนะทุกคนมันก็ไม่อะไรมากมายนะทุกคนเนาะก็ชุดก็จะประมาณนี้เลย สำหรับคังบัง YT นะผมสำหรับใครที่ อยากจะเห็นอะไรก็ไม่มีอะไรนะทุกคน จะประมาณนี้เลย ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายทุกคน นี่เลยผมไฮไลท์หล่อเท่ไหมทุกคน ก็สำหรับ อยากเห็นเพิ่มเติม ใครที่อยากเห็น skin ปืนท่าเต้นกระเป๋า airboard หรือว่าโปรไฟล์อะไรแบบนี้นะผม คอมเมนต์ใต้คลิปมานะผมสำหรับใครที่อยากเห็นเพิ่มเติมกว่านี้นะทุกคน นะสำหรับใครที่อยากเห็นเพิ่มเติมกว่านี้ skin ปืนท่าเต้นสัตว์เลี้ยงอะไรแบบนี้นะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ผมมารีวิวชุดก่อนเฉยๆนะผมจ้างผู้หญิงและผู้ชายนะแต่ผมยังไม่อยากรีวิวท่าเต้นผมอยากเห็น ความคิดของทุกคนก่อนว่าผมควรจะทำคลิปต่อดีไหมแบบว่ารีวิว skin ปืนของคังบัง YT กับ ชุดรีวิวไปแล้วรีวิวคังอีกแบบว่า skin ปืนท่าเต้น รีวิว ในของส่วนคอลเลกชันนะทุกคนกับคอลเลกชันกับอาวุธ เอาแบบนี้ดีกว่า ใครคิดว่า คลิปนี้น่าดู
Time to slice and dice.
ของ
Time to slice and dice.
คังบัง YT นะใครคิดว่าคลิปนี้น่าดูเม้น กดไลค์ให้มันรัวๆครับผม แล้วก็เป็นทางด้านของ EP ต่อไปเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวคอลเลกชันนี้นะครับผมเนี่ยกับ อาวุธนะผม แล้วก็โดยรวมเลยสำหรับขั้นนะผมมาก่อนจะจบเกมครับผมสำหรับขั้นบัง YT ก็เวล74ผมย้ำอีกทีนะครับเวล74ไลค์7827นะครับผมแล้วก็เลื่อนขั้นนะผมทุกซีซั่นนะผมหลังจากแต่ว่าซีซั่นเก่าๆอาจจะไม่ค่อยได้เลื่อนนะครับผมแต่ว่า ตอนที่เห็นนี่แถบทองทุกแถบทองมารัวๆนะผมไม่มีแถบขาวเลยนะ ก็ไปปั้นต่อได้นะผมก็นี่เลย rank ก็ผม heroic นะผมGC ก็แดงแล้วนะผมก็ประมาณนี้เลย ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะผมไว้เจอกันใหม่ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บัง YT ด้วยนะผม เดี๋ยว EP หน้าผมถ้าเกิดทุกคนชอบใจผมก็อาจจะมารีวิวคอลเลกชันรีวิวคนใน clan ว่า GG clan ใหม่ตอนนี้มีใครมั่งใน clan นะผมก็ส่วนมากก็จะเป็นสายไฮไลท์ทั้งนั้นเลยทุกคนก็หล่อเท่มากๆเลย ก็จะประมาณนี้ทุกคนไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายไปแล้ว